เป็น1 นาทีจริงๆเช็คก่อน
เช็คก่อน
รูบิกมั่วแล้ว ไม่มีสูตรไม่มีสูตรที่ว่า แบบไม่ใช่สูตรของจริงนะครับ จะเริ่มภายใน3 2 1ไปครับ ดูนะ
โอ้พอดีเล
1 นาทีพอดี
ย เอ้ยเก่งว่ะเสียงไม่ดังอ่ะ
ดีใจมาก
เก่งอ่ะ
1 นาทีจ้ริงๆ
โอ หยุดเลยเย้
ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ
เออพี่คอนทำได้ด้วย
Goodbye
พี่คอนทำได้ด้วย อันไหนนะ คอนเก่งอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคเรียก stream
ดูก็
เส้นสด